มาแล้วมาแล้ว
ไอ้หาง
มาแล้ว ไปปล่อยพี่มาใหม่เนี่ย
ปล่อยมันไปเที่ยวไปกัน
ของดมแล้ว
ก็อยากรู้เข้ามา
มาสะบัดหูอีก
อันนี้จะมาป่วนเขาแล้ว
ตัวขวนตัวขวน
ครับเปิญ
ห้ามไปขวางเขาขวางเงิน
เข้าปังหรือว่าเข้าอะไรอ่ะ ที่เหลือ
ได้น้ำให้มันเต็มยี่สิบลิตรเลยพี่ก็ใส่บัวอีอากระบอกหนึ่ง
แม่ง
เฮ้ย
อืม
อันเนี้ยหลอก
กระบ้ากระบ้าไปไหนล่ะ
อืม
ไอ
แล้วเราดูจากตรงนี้ได้ไหม
้พ่อมันนั่น
ได้
กี่ลิตรอ่ะ
นั่นแหละเราเราเวลาเราดูเรารู้จักตรงนี้เราจะไม่ไปดูตรงนี้
เอาแค่สิบเจ็ดลิตรเราก็เอาแค่ตรงเนี้ยนะ
สองชั้นเลย
ใช่ประมาณ ประมาณสองบัวพอแล้ว
อืม
อันเดียวไม่พอแล้ว
เขามีเกาะอ่ะ
ไอ้ที่ตะไคร่ในสายมันเยอะ
ใช่มันเยอะมันต่ำ
ต้องโดนไอ้นิ้ว
ใหม่ๆอะก็อย่างนี้เนี่ย
อืมไม่ไหว
โหในนิ้วมันล่อน้ำในเมืองมัน
สามพันใช่ไหม สามพัน
เดี๋ยวอีกหน่อยก็ง่ายๆงั้นหรือเปล่าก็ไม่รู้
ไม่มีกุ้งไม่มีกลัวอะไรอย่างอะไวๆอะ
เมียพ่อเมียพ่อ
อีกข้างนะอีกข้างเนี่ย
โอ้โหยี่สิบลิตรอ่ะ
แสดงว่ามันมันมองจนเพลินและไม่เห่าไม่อะไรแล้วลงมา
เมื่อกี้เมื่อกี้ใส่ไม่ไม่ยังไม่เต็ม
แล้วได้นอนในรถ
คือมันเน่ากระทุงกูอันนี้มันเน่วเน่วเน่ว
อ่อนพอดิอ่อนพอดิอ่อนพองาตูดให้พ่อตี ไปละ
มีคนขอ
ไปไหนตำรวจเดี๋ยวก็นอนหน้าพัดลม
ขึ้นรถอีกไงขึ้นมา
ได้
เต็มหมดเลยเนี่ย
ทางเงินทางเงินอย่าขวางนะ
ปั๊มหนึ่งก่อนนะ
ไม่ใช่ใช่มันจะเป็นการ calibrate สองปั๊มพร้อมกัน
อ๋อ
ให้เรากด calibrate
เดี๋ยวกูจับมืออัดใส่
คาริเบต
อ่า
หม้อซะดิ
ก็รอจนกว่ามันจะ เนี่ยเขาเขียนให้แล้วจนกว่ามันจะประสบความสำเร็จ
อืม
เอาเหรียญมานี่สิ
นี่ไว้ล้างสายได้มั้งเนี่ยหรือมันต้องมีวิธีล้างมันได้
วิธีล้างก็แบบนี้ครับพี่ ใส่น้ำเปล่าในถังแล้วก็พ่นอย่างนี้เลย
กด calibrate ไหม
ใช่ไม่ต้องกด calibrate ก็ได้ เรากดตรงนี้ก็ได้
ประเด็นขึ้นตัวลำเป็นไรไหมน่ะ
ไม่เป็นไรครับ
อย่างนั้นมันไม่เป็นไร มันก็ออกแบบมากันน้ำระดับหนึ่งก็
มันมันขึ้นไม่ถึงอยู่แล้วพี่
ข้าวอยากเล่นหมอกก็บินอยู่บนเรื่องอะไร
ก็อย่างเปียกน้ำโดนความชื้นอะไรเงี้ยแดดอย่างเงี้ยเรายกลงไปตากเลยตากแดดนะ
ได้
ใช่ถ้าแห้ง
ถอดแบตออกมั้งไหม
ต้องถอดแบตออกแล้วตากโดนตัวเปล่าเลยพี่
เต็มที่แล้วเว้ยน่ะเปิดเต็มที่แล้ว
ไล่ความชื้นมา
ใช่
เอาบอล
นะ
เปิดเต็มที่แล้ว
เออมันมันไม่เกี่ยวมัน calibrate มัน
อันนี้เป็นการ calibrate ครับ
พอแล้ว
เอาว่าเออปั๊มหนึ่งปั๊มสองมันไหลเข้ากันไหมอะไรอย่างนี้
อ๋อส่วนตอนตอนให้น้ำแรงไม่น้ำแรงอะเราสามารถปรับตอนตอนไปบินได้เลย
อืมคือได้แล้วแล้วมันมีเราหลีหลีไฟเพิ่มไฟไม่ไม่มีผลต่ออะไร
ไม่มีผล ไม่มีผลพี่วิ่ง
มันจะคำนวณอัตโนมัติให้เราเลยใช่ไหม
เหมือนกับว่าเราเราอย่างเราบินไปเงี้ย มันสามารถปรับได้เลย ไม่ต้องห่วง เดี๋ยวมันจะค่อยๆเพิ่มของมันเอง แต่มันก็ยังบินไปต่อไปเรื่อย
แล้วมันก็จะเราจะเอาไล่กี่ลิตรมันก็จะ
ปกติที่
ๆเท่าเดิม
จะ
เขาฉีด
เลยครับ
เท่าเดิมไหม
กี่ลิตรอะไร
เท่าเดิม
หรือไม่เราไป
ประมาณห้าลิตร
หมดไอ้มงไอ้หมวกมันก็เหมือนกันเนอะ
หกลิตรใช่ไหมไม่สวย
หก
เหมือนกันเลยพี่อย่างสมมติเราเรา
เจ็ดลิตรข้าวโพด มันสวยเป็นหก
พ่นห้าลิตรต่อไร่
เดี๋ยวไปลองจุดดิ
ห้าลิตรต่อไร่
สวยแบบ
ต่อให้เราปรับน้ำเยอะน้ำน้อยยังไงมันก็คือจะออกห้าลิตรต่อไร่เหมือนเดิม
เพราะข้าวโพดอะมันจะต้องปอกไส้อะหนอนมันจะอยู่ในนั้น
อืม
ใครเห็นใครก็ติดใจอะ
แต่แค่ว่ามันจะ
เดี๋ยวผมจะถามเรื่องนี่นะตอนเรื่องจับขอบแล้วให้น้ำมันเป๊ะ
ใครเห็นแบบผลฉีดนี่มันไม่ไหวอะมันไปแล้วมัน
เพราะว่าตอนช่วงคุมเลนข้าวอ่ะ
ซ้อนกลับอะ ผลฉีดหลบล้อมเลยข้าวโพดอะ
มันต้อง เป๊ะเลยน้ำมันต้องพอดีแบบ
ฮะ
มันมันมันสมดุลอยู่แล้วพี่ตอนเราปรับอะไรมันก็
ข้าวโพดสูงไหม
ข้าวโพดเวลามันสูงอะดิ
จะออกห้าลิตรต่อไร่เหมือนเดิม
เรื่องเราจะถามแต่ตอนวัดคงวัด
เนี่ยที่ที่เราจะไปฉีดมันจะสูงไหม
อ๋อแค่นี้
ขอบเนี่ยสำคัญตีแปลงนี่แหละ
กำลังสวยเลย ฮะยี่ห้าวันอ่ะ
ตีแปลงเดี๋ยวผมสอนดีกว่า สอนขึ้นหมดเอ็มพัทไปก่อน
อบเมื่อวานเนี่ยอบใส่ปุ๋ยแล้วแล้วตอนนี้หนอนมันมีไง
แล้วเรามาตีแปลงในรีโมทเอา อย่างนั้นจะง่ายกว่า
คือเราห่างฉีดยานาน
เหมือนกับว่าเราเก็บขอบก็ใช้เบสปั๊มโทรแค่นั้นแหละครับ จบแล้ว
จบ
จบ เพราะถ้านอกเหนือของนั้นอ่ะจะเป็นของช่าง
ไอเพียนคนนั้นก็จะแอบหลับด้วย
โอเค
ตาจะหลับอย่างเดียวเลย
จบเรื่อง calibrate อันนี้
รู้เรื่อง
ใช่
ปุ่มปุ่ม home ไง
เปล่าไม่รู้
ปุ่มย้อนกลับเฉยๆพี่
หนูฟัง
มันกลับอ๋อ
หนูไปดูในที่หนูอัดอย่างเดียวหนูก็
เหมือนเรากดโทรศัพท์อ่ะ
อืมแล้ว
ไม่รู้เรื่องอะ
ก็ผมจะหลับเลยง่วงนอน
ข้างหน้าหน้าจอมันไป
ใช่
อืมโอเค
เหมือนโทรศัพท์ทุกอย่างเลย
ไปดูในคลิปอย่างเดียว
เนี่ย เล่นกงเล่นเกมอะไรได้หมดเลยพี่
อืม อยู่ตรง YouTube เนี่ย
ดู YouTube ได้พี่
แต่ไม่ต้องเอาละโทรศัพท์เราดีกว่า
ใช่
ประหยัดเลย
อันนี้เอาไว้บังคับโดรนอย่างเดียวพอ
นี่เราชาร์จทีนี่มันอยู่ได้เป็นวันไหมหรืออยู่ได้นาน
เพราะเขาถือให้หน่อย
แบตอยู่ได้ถึงสี่ถึงห้าชั่วโมง
เดี๋ยวอย่าเพิ่งมา
ถ้าเป็นแบตรีโมทนะ
ถือนี่นะส่องฟังไว้จำไม่หมด
สี่หมื่นแปดเลยนะรีโมทอันหนึงอ่ะ
ต้องฟัง
สี่ถึงห้าชั่วโมงวะพี่
สี่หมื่นแปดอ่า
ประมาณได้ครึ่งวันเนาะ ถ้าเป็นแบตรีโมทอย่างเดียว
ครึ่งวัน
อืม
แต่ถ้ามีแบตสำรองด้วยก็
มีมูลค่านะคะ
วันวันเต็มได้
อืมแล้วแบตสำรองเราต้องซื้อไหมหรือว่าเขาแถมมาแล้ว
แถมมาเลย
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวพักก่อนก็ได้พี่เดี๋ยวผมอัปเดต
ใช่แถมมาพี่แถมมา
แถมมาใช่ไหม
ใช่ ปกติขายก้อนละสองพันเจ็ด
โอ้โห
ก้อนเดียวเลย ปกติมันต้องมีรางชาร์จอีกนะ ต้องมีรางชาร์จ
อืม เราเรา
แต่ว่าเราเสียบชาร์จในรีโมทกันเลยก็ได้
อ๋อแล้วเราใส่แล้วก็
ว่ายังไงอ่ะ
ชาร์จปกติเลยไหม
ใช่ครับ
ใช่ครับ
แล้วก็ชาร์จชาร์จ
เหมือนพี่มีแบตสองร้อยเปอร์เซ็นต์
ใช่เหมือนพี่มีแบตสองร้อยเปอร์เซ็นต์
อ๋อ
เราต้องดูแลนะ
แกะผมแกะนะ
กี่โมงแล้วล่ะ
อ่ะแกะแล้วแกะเลยไม่ต้องแกะอยู่แล้ว
เราไม่ต้องใช้อยู่แล้ว
อืม
อ่ะ
แต่ส่วนมากเราก็เอาใส่ไว้เลยใช่ไหม
ใช่ครับ
เอาให้ดีนะ
ใส่ไว้เป็นเรื่อง
ถามก็ดิ
ใส่
อืม
ถามก็เลยเขากินข้าวอะไรมันไม่ได้สั่ง
ติดนี่อย่างนี้อ่ะ ใส่ซิมได้
ผัดหมูผัดกะเพราผัดอะไรไม่ว่าไป
แต่ไม่แนะนำ มันร้อน
เอาอย่างเงี้ยเอาที่ไม่แนะนำเมื่อต้องไปแนะนำมาแล้วนั่นแหละ
กินกินข้าวอะไรด้วยจ้ะดูอะไร
สี่หมื่นแปดเลยเนี่ย
โอ้โห
หมูกรอบ
แต่ละอย่างนะ
แพง
เดี๋ยวเขาที่ใส่แบตสำรอง
ไม่ต้องแค่แบตเนี่ยโอ้โหยกนึกว่ามีไอโฟน
ให้ให้พี่เขาใส่เลย
ร้านเขามีอะไรบ้าง
ดันขึ้นอย่างเงี้ยแล้วเราถอดแล้วก็
อืม สวยเลย
หมูกรอบหมูกรอบ
อืม
อ่ะลองใส่
ตอนนั้นมาผัดเผ็ดปลาไหลมาเลย
ระวังร่วงนะไม่ร่วงนะร่วงหมดประกันนะ
เอาเท้าห้ามล่วงนะ
กะเพราหมูคลุกอะไรไม่รู้อะที่ที่เราไป
ดันขึ้น ดันขึ้น โอเคพอ
อืม
สั่งไม่มีอะ
อ่า ก็
ลองถามเขาก่อนว่ามีอะไรบ้าง
ไม่มีแล้วเดี๋ยวลองชาร์จแบตเดี๋ยวจะอัพเพิ่มไปให้กัน
อืมเองก็จะถอดของเครื่องส่งไม่ได้แจกอะ
ไม่ได้
หิวอะไรก็หาเนี่ย
โอ้ฝรั่ง
เสียบปลั๊กแล้วกดปุ่มนี้ทีเดียว แล้วมันก็ชาร์จเลย
แล้วก็รอ
หา
ก็คือแบบว่า
ไปเลี้ยงเขานะ
เสียบให้พร้อมแล้วถึงกดเปิด
ใช่ ใช่ครับ ตรงนี้ก็ต้องแน่นด้วยนะ
อืม
ก็กลัวไปหาเออเขากลัวจะไปเลี้ยงเขา
มันจะวิ่งอย่างนี้อะพี่ พอมันจะเต็มปุ๊บ มันจะขึ้นไฟค้าง แล้วมันจะค่อยดับไป
ไหวไหมถังอ่ะ
จะไปเอามันลงจากรถอ่ะ
มากอดกันก่อน
มันนอนรถมันมันดี
กอดกันก่อนกอดกัน
ถังไปเร็ว
ไป
ถัง
ไปไปไป
ไปเร็วไปเร็ว
ๆเอาไปเก็บในรถเหมือนเดิม เอาไปเก็บในรถเหมือนเดิม
ไปเลยคนเดียวไงมึงเนี่ยไป
มันขึ้นง่ายเนาะ
ฉันชอบรถค่ะ
ตกไม่ได้เลยแล้วไปลงมันเลยกระโดดตรงมัด
ชอบ
มันรู้น้ำยังหลัง.